นี่คนนี้แหละช่วยตาซ่อมเสร็จแล้วแหละ
แล้วเป็น เออ
นี่ <laughs> พิมพ์ไปตีหน้าพี่เขาทำไมน้องพรีม
ไม่เอาผีแล้ว ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาผี
ไม่เอาผีเหรอแล้วนี่ไม่ใช่ผีนะนี่น้อง
ไม่เอาผีแล้วโอ๊ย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 
อ้าวอ้าว
โอ๊ย
ผีเข้าเปล่าเฮ้ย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 
โอ๊ย เอ้ยน้องเอก เขียกไม่รัก
ไม่รักใคร
รักไม่รักน้อง
ได้ยังไงอ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ส่งน้องกลับไปเวกัสก่อน
เอาน้องไว้นี่ดีกว่า เอาไปปิ๊กไว้นู่น
เอาพี่ อยู่กรุงเทพ
เออพี่อยู่กรุงเทพแล้วแม่กลับเวกัสกับน้องโอเค ก็พี่ไม่เอาน้องอ่ะ
ให้ให้ลาให้น้องไปคนเดียว
น้องจะไปคนเดียวได้ไงน้องยังเล็กอยู่ แม่ไปกับน้องนะพี่อยู่นี่นะ
ไม่อยากคน นี่
ทำไมอ่ะ
ที่อยากรักแม่
โอ้แล้วแม่ก็ต้องไปกับแม่กับน้องสิ
อยู่ไหน
อ้าวไปไหนก็ต้องไปด้วยกันเนี่ย พี่อยู่คนเดียวเหรอลูก
ไม่อยู่คนเดียวพี่อยู่กับแม่ น้องอยู่กับป้า คนเดียว
ให้น้องอยู่กับป้าแหละ ให้แม่ส่งน้องไปคนเดียวเหรอลูก ฮะ อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวเนี่ย
น้องอยู่กับตาดีกว่า
น้องอยากเล่นกับพิพจะตายดูสิ
ไม่เอา
ทำไมน้องไม่เอาน้องอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
น้องบอกอ้าว
ไม่เอา ไม่เอาน้อง
ตาจะเอาน้องไว้อ่ะ หรือเปล่า
ทิ้งน้องไว้นี่ได้ป่ะแล้วพี่ปี้กลับไปคนเดียวไปกัดอ่ะ
ไหม
เอาน้องไว้ไหน
เอาน้องไว้เมืองไทยแล้วพี่
กับตาเนี่ย
ไปอยู่เวกัสคนเดียว
อยู่ไว้ก็กับใคร
อยู่กับป้าไง
ไม่เอา
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาน้องไว้ที่อื่น
ก็น้องมาที่นี่ไงแล้วพิพกลับเวกัสไง
ไม่เอา ไม่ได้เอาน้องกลับไปก็ดีกว่า
อ้าว แล้วใครอยู่ที่นี่อ่ะ
แม่กับเพชร
แม่กับพี่อยู่นี่
เออไม่รู้เรื่องเลยตกใจ
จะไม่รักน้อง
อ้าวไม่รักน้อง งั้นพี่ก็ไปอยู่เวกัสไปแล้วแม่อยู่กับน้องที่นี่เฮ้ย
ให้อยู่กับแม่ ให้อยู่กับแม่ที่นี่
โอ้ย
พี่อยู่กับ แม่พี่ น้องอยู่กับป้าคนเดียว
ยิ้มหวานมาแล้ว
น้องไปอยู่กับป้าเซ่
หวานมา
น้องไปอยู่กับป้าคนเดียว
<laughs> แล้วปาจะเลี้ยงน้องได้อะเนี่ยคนเดียวอ่ะ
ได
หืม
ปาไม่มีนม้ให้น้องกินนะพี่ปี้นะต้องกินนมอยู่นะ
เออปาเขาไม่มีนมเนี่ยแล้วน้องจะกินนมอะไรอ่ะ
พี่ปี้ต้องอยู่กับปาให้พี่โตแล้วพี่กินนมขวดน่มกล่องได้แล้ว
ใช
ให้น้องอยู่กับแม่
ไม่ให้ พี่อยู่กับ
ใช่ งั้นพี่ปี้ก็อยู่กับงั้นพี่ปี้ก็อยู่นี่แหละแล้วแล้วให้แม่กับน้องไปอยู่กับป้า
แม่ ไม่ให้
พี่อยู่กับยายทวดอยู่กับยายแป๋ว
ไม่ได้ ไม่ได้
ก็พิพจะไปอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอพิพก็ไปอยู่คนเดียวสิ แม่กับน้องจะกลับไปอยู่เวกัส โอเค
พี่กลับไปก่อน
อยู่กันนะปุ๊กไหม
ไม่เอา
จริงเหรอ
พี่ไม่พี่ไม่ไปแต่จังหวัดพี่อยู่กรุงเท
อ่ะ ถ้าอยู่กรุงเทพต้องไปโรงเรียนโชคชัยนะครับ
พ
น้องทำอะไรน้อง
พี่ไปต่างจังหวัด
เอ้า
พี่ไม่อยู่กรุงเทพ
ถ้าไปโรงถ้าไปต่างจังหวัดก็ต้องไปเรียนโรงเรียนที่ต่างจังหวัด ยังไงก็ต้องไปโรงเรียนครับเข้าใจเปล่า
พี่ พี่ไม่อยู่กรุงเทพ พี่เรียนที่อื่นแล้ว พี่เรียนที่
ที่ไหน
ที่บ้าน
ที่บ้านจะเรียนยังไงลูกที่บ้านไม่มีครูลูก
ไม่นอนเลยเหรอหนูพิม
มีผี ที่อื่นด้วย มีผีที่บ้านด้วยมีผีที่โรงเรียนมีผี หมดเลย
แล้วมีผีแล้วแล้วมันเป็นยังไงอะลูกผีมันทำอะไรพี่ครับ
พี่กลัวแล้ว กลัวผี
พวกผีอุ๊ยผีมันทำอะไรพี่ป่ะ หืม
กลัวผีแล้วพี่ไม่ชอบ
ไม่ชอบพิพก็ไม่ต้องไปสนใจสิครับ
พี่ อยาก ไม่เอาผี
อืม